สามีทำงานเป็นเวลานานหลายชั่วโมงและอยู่ในทริปธุรกิจที่ยาวนานผิดปกติทุ่มเททำงานอย่างหนักเมื่อเขากลับถึงบ้านก็ประสบความสำเร็จเพราะเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งครั้งสำคัญในชีวิตและเขาและภรรยาจะไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเดือนชนเดือนอีกต่อไป แต่เขากลับพบว่าเธอนอกใจไปกับผู้ชายที่เข้าใจความเชื่อทางศาสนาของเธอเธอเข้ามาออนไลน์เพื่อพยายามขอความเห็นใจจากผู้คนมากมาย ในความคิดของฉันฉันจินตนาการว่าผู้ชายคนนั้นมีความสุขเหมือนสุนัขเมื่อเจ้าของกลับบ้าน เขาเก็บความดีใจไว้ไม่อยู่และแทบรอไม่ไหวที่จะแสดงให้ภรรยาเห็นว่าเขาทำเพื่อครอบครัวมากแค่ไหน เขาได้ทุ่มเทและมันก็คุ้มค่า วินาทีที่เขาเห็นเธอเขาก็เงียบงันไปในทันทีเขาเดินจากไปและไม่พูดกับเธอเป็นเวลาสิบวันติดต่อกันใจฉันสลายสำหรับผู้ชายคนนั้นสำหรับคำสารภาพเรื่องการนอกใจและความสัมพันธ์ที่นอกใจที่เป็นเรื่องจริงเพิ่มเติมโปรดสมัครรับข้อมูลช่องนี้และคลิกที่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารอัปเดตเมื่อมีการอัปโหลดใหม่